สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 24 สิงหาคม ปี 68 นะครับ วันนี้ก็ช่วงเช้าๆ ของวันอาทิตย์นะครับเนาะ วันอาทิตย์ วันหยุดพักผ่อนใครหลายคนนะครับเนาะ ส่วนใครที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ สู้ต่อไปนะครับเนาะ <coughs> คลิปนี้บ่าวสามจะวางแนวทางของฮานอยนะครับ ให้ FC ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะ ก็จะมาฮานอยเป็นฮานอยรวมนะครับเนาะ ฮานอยรวม FC ทักมาถามหลังไมค์เรื่อยนะครับเนาะ <coughs> ฮานอยรวม วันนี้เหมือนฝนจะตกนะครับเนาะ เห็นฟ้าเห็นแล้วก็แบบไม่ค่อยสว่างไสวครับเนาะ มืดครึมๆ ครับเนาะ บางที่อาจจะฝนตกก็ได้นะครับเนาะ บางที่เห็นฟ้าแล้วไม่สดใสเลย ออกไปไหนก็ระวังครับเนาะ กลัวฟ้าฝน เดี๋ยวฝนตกนะครับเนาะ ดูฟ้าไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ ก็เลือกนอนอยู่บ้านดีกว่านะครับเนาะ อากาศอย่างนี้ ไม่จำเป็นนอนอยู่บ้านดีกว่า ดูแล้วเหมือนจะเปียกฝนนะครับเนาะ ดูแล้ว ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะ มาอัดคลิปสดเหมือนเดิม ก็คลิปพาน้องนนท์มาทำบุญที่วัดนะครับเนาะ แถวๆ บ้าน ทำบุญเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลา อาหารนกเหมือนเดิมครับเนาะ อาหารเต่า เหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ มีทั้งเต่า ทั้งปลา ทั้งนกครับเนาะ แต่ปลาตัวไม่ค่อยโตครับเนาะ ตัวไม่ค่อยโต มันมีตัวเงินตัวทองเยอะนะครับเนาะ ตัวเงินตัวทองก็เล่นเอาซะ อ้วนตุ๊บนะครับเนาะ ตัวเงินตัวทอง เห็นวิ่งอยู่หลายตัวครับเนาะ ปลาอยู่ในบ่อก็ ตัวนี้หนีไม่รอดก็เต็มๆ นะครับเนาะ โดนเต็มๆ ก็เลยโตไม่ทันครับเนาะ โดนเขาเล่นเอา ก็ธรรมดาครับเนาะ สัตว์อยู่ด้วยกันก็กินกันเป็นธรรมดานะครับเนาะ <coughs> นกก็เยอะนะครับเนาะ นกพิราบเยอะมากครับเนาะ บางทีพระเอาข้าวมาให้กิน บางทีก็ไม่พอนะครับเนาะ ก็หัวอาหารมาให้เพิ่มนะครับเนาะ บางทีกินข้าวบ่อยๆ เขาก็เบื่อนะครับเนาะ อยากจะลองหัวอาหาร คนเรากินอะไรบ่อยๆ ก็เบื่อนะครับเนาะ ไม่ว่าใคร ไม่ว่านกว่าคนนะครับเนาะ ก็ลองคละเคล้ากันไปนะครับเนาะ ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับเนาะ ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม เป็นที่แนวทางนะครับเนาะ แนวทางเมื่อวานก็กดดูผลก่อนครับเนาะ เมื่อวาน แนวทางรอบ 5 โมงนะครับ สองตัวล่างก็ 80 สามตัวก็ 727 ครับเนาะ 727 กับ 80 <coughs> ดีไม่เบิ้ลครับเนาะ พี่เขาหาม ถ้าเบิ้ลก็จบเกม 727 ก็ไม่มีนะครับเนาะ 727 80 ก็ไม่มี เราเด่น 0 นะครับเมื่อวาน แต่ไม่มี 80 ครับเนาะ มาที่รอบหนึ่งรอบ6 โมงครับรอบ6 โมง2ตัวล่างก็4 1 3ตัวบนก็2 2 2เที่ยวนี้ตองครับเนาะ รอบแรกหามครับเนาะ7 2 7เที่ยวนี้2เบิ้ลครับเนาะ ตอง2เลย แน่นอนมากครับเนาะ จำได้ว่ามีช่วงหนึ่งที่รอบ6 โมงออกตอง6 2วันซ้อนครับเนาะจำได้ไม่ลืมเลย ไปวันเดือน2 เดือนย้อนหลังครับเนาะ ออกตอง6เลย เที่ยวนี้ตอง2นะครับ4 1นะครับ4 1เราได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะเป็นตัวกลับเราได้1 4เนาะตอง2ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าเลขเบิ้ล ช่องเราไม่มีเลขเบิ้ลครับเนาะ แล้วก็มารอบ1 ทุ่มนะครับรอบ VIP ที่หลายคนเรียกกัน2ตัวล่างก็0 3 3ตัวบนก็1 3 9เที่ยวนี้3มาทั้งบนและล่างนะครับเนาะเที่ยวนี้ ทั้งบนและล่างเลย03ก็ได้ไปเต็มๆครับเด้งหนึ่งแต่เป็นตัวกลับครับเนาะเป็นตัวเน้นเลย03แต่39เราไม่มีนะครับเนาะ39ได้แค่2เด้งครับเนาะน่าจะ31ก็ได้นะครับเนาะ30 31 33 34ก็ว่าไปนะครับเนาะ อุตส่าห์เรา จับ ตัวเน้นได้ น่าจะได้สัก2เด้งบนล่างครับเนาะ แต่ไม่ได้ครับเนาะเราไม่มี9นะครับเมื่อวาน ก็เสียดายครับเนาะ ก็ได้ไป2เด้งครับเนาะน่าจะพอได้ค่าน้ำพริกข้าวปลาทูข้าวกะปิน้ำปลานะครับเนาะ เมื่อวานใครตามใครไม่ตามก็ชมความบันเทิงครับเนาะ วันนี้ถูกตาถูกใจค่อยลงทุนนะครับ วันนี้ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับเนาะสำหรับคอฮานอยวันนี้เด่น7เด่น2นะครับ เด่น7เด่น2จับคู่ก็2 3 2 4 2 9 7 2 7 4 7 9 9 3 9 2ทวนกันนะครับ ฮานอยวันนี้ เด่น7เด่น2นะครับจับคู่ก็2 3 2 4 2 7 7 2ไอ้2 9 7 2ครับเนาะ7 4 7 9 9 3 9 4เสียดายเนาะ93เมื่อวานเราไม่มี ก็8คู่นี้ก็ให้เน้นไปที่79 72แล้วก็29นะครับ79 72 29ก็ย้ำ FC ทางช่องนะครับเนาะว่า ถ้าผมพูดไปตัวไหนแล้วไปตรงกับในโพยนะครับเนาะเอาในโพยเป็นหลักเลยนะครับผมขึ้นโพยให้ บางทีตาเห็นอย่างหนึ่งปากก็พูดไปอย่างหนึ่งนะครับเนาะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับเนาะบางทีเผลอไปบางทีก็ลืมหลงลืมนะครับเนาะแต่เอาตัวในโพยเป็นหลักนะครับเป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะครับเนาะ แล้วก็ถ้าผมขึ้นโพยให้ถ้ากลัวใครชอบสะดวกจดไม่ทันก็กดหยุดคลิปจดได้เลยนะเนาะบอกเทคนิคนะเนาะเผื่อมีคุณลุงคุณป้าฟังอยู่แคปไม่เป็น ถนัด จดมากฟ้าประมาณนี้ ก็ผมขึ้นโพยให้กดหยุดคลิปนะครับจดได้เลย ถ้าไม่งั้นมันจะ ไหลไปเรื่อยนะเนาะจดไม่ทัน ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็มาที่ชุด3ตัวนะครับมีล้วน4ชุดเหมือนเดิมก็มี479 472 429 493นะครับ สี่ชุดนะครับเนาะ4ชุด 4ชุดนี้เน้นไปที่479 472 แล้วก็429นะครับเนาะ3ชุด ก็ครบถ้วนนะครับเนาะสำหรับทางฮานอยทั้งชุด2ตัวและชุด3ตัวนะครับเนาะ ครบถ้วน สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะ ของรัฐบาลไทยก็รออีกวันจันทร์หน้านะครับเนาะจันทร์หน้าไม่ใช่จันทร์นี้นะครับเนาะจันทร์หน้า มีเวลาหาข้อมูลเยอะนะเป็นอาทิตย์เลย เป็นอาทิตย์เลยสำหรับศึกใหญ่ศึกเงินแสนนะครับเนาะเจ้านี้สัญจรนะครับเนาะสัญจร ก็ย้ำนะเนาะใครหาข้อมูลได้ก็อยากให้จัดรีบจัดก่อนนะครับเนาะใครมีช่องทางนะครับเนาะ จะได้ไม่เจอโครงการหาร2นะครับ นะประมาณนี้สำหรับคอ รัฐบาลไทยนะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมแล้วเนาะท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยก็ตัวนี้นะครับเนาะจัดไปครับเนาะที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟุกเข้าเหมือนเมื่อวานนะครับเนาะ79 72 29นะครับเป็นตัวเน้น79 72 29จัดไปครับเนาะจัดไป <coughs> 3คู่นี้นะครับ แต่ถ้าไม่ชอบพันบ่าวสลามคุณเลือกคู่อื่นได้เลยครับเนาะนอกเหนือจาก3คู่นี้ เลือกเอาได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีตัวชอบข้ามไปนะครับชมเพื่อความบันเทิง รอวันต่อไปครับเนาะฮานอยมีทุกวันครับเนาะ วันไหนไม่ชอบก็ ข้ามไปก่อนแต่ส่วนใหญ่หวยมันจะออกตัวที่เราไม่ค่อยชอบนะครับเนาะสังเกตที่ผ่านมา นานๆจะมาตัวที่เราชอบทีนะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ